เหตุเกิดเป็นข่าว ดู MayaHotNews
อ่ะต่อเนื่องกันเลยแล้วกันคุณผู้ชมค่ะอันนี้แม่เขาออกมาฟาดอีกแล้วนะคะนั่นก็คือคุณตั๊กแตนชลดานั่นเองกลาง
อืม
IG ฟาดเพี้ยเพี้ยเลยทีเดียวนะคะแต่คนก็กำลังเอ๊ะหมายถึงใครอะเพราะว่าเป็นการโพสต์ลอยๆนะคะกับข้อความนี้เลยอย่าใช้คำว่าลูกผู้ชายหากคุณนะคะยังเป็นคนทำลายเกียรติของผู้หญิง
เออ อืม
question mark เต็มไปหมดเลย
หมายถึงใครอ่ะ
หมายถึงใครกันนะพี่ตั๊กแตนหมายถึงใครกันแล้วก็ยังมีคอมเมนต์ไงคอมเมนต์ต่างๆนานาเดี๋ยวลองไปดูนะคอมเมนต์ที่มาคอมเมนต์ในโพสต์นี้กันนะคะเขาบอกว่านอกจากจะมี
อืม ค่ะ ค่ะ
คำฟาดของโพสต์นี้แล้วเนี่ยยังมีคอมเมนต์แบบว่าฟาดมากแม่
เออ
จริงแม่โดนสุดๆไปเลยแม่นี่แค่การยอมรับแบบส่งๆเพื่อให้ผ่านไปเฉยๆเท่านั้นค่ะ
เออ อืม
โดนใจอย่างแรงนี่อันนี้คงหมายถึงปลาดุกชนเขื่อนล่าสุดทำเป็นสัญญาณไม่ดีสายหลุดในรายการพี่หนุ่ม
อุ้ย เอ้า
ตั้งโออ่านตามสคริปต์เลยค่ะ
หรอ อ๋อเหรอ
ตัวละครลับนี่เขาบอกงี้ใช่ค่ะแม่ด่าผู้ชายเร็วๆหน่อยอีกแม่
เออ
นี่แม้จะไม่ฟันธงนะ
ก็มาฟาดเนาะ
ว่าหมายถึงใครนะแต่บางคนก็เรียกว่าจับโยง
อ่ะ จับโยง
จับโยงไปแล้วเป็นที่เรียบร้อยนะคะ
อืม
อ่ะสำหรับโพสต์ของพี่ตั๊กแตนชลดา
ก็นั่นแหละ
ก็ปรับลุคไปเลยเนาะพี่ตั๊กแตนเนาะ
ก็เป็นอีกลุคหนึ่งอะเนาะช่วงนี้ทำอะไรอยู่พี่ตั๊กแตน
ชอบ ขายน้ำพริก
อ๋อไลฟ์ไหมอยู่ช่วงนี้ยังไลฟ์อยู่โอเคไปอุดห่นุนกันได้คุณตั๊กแตน
ไลฟ์ขายน้ำพริกใช แล้วฉันชอบไปเปิดเจอตอนคืนอะ
แล้วหิว
แล้วหิว แล้วนางก็สามารถกินน้ำพริกกับข้าวสวยร้อนๆแล้วดูอร่อยอร่อย่
<laughs> ใช ค่ะ
ก็ไปอุดหนุนกันตอนนี้เนี่ยคนเขาก็ปรับ นะให้มันเข้ากับยุคสมัยไงทำงานไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยสิ่งที่ทำได้ก็คือการเป็นแม่ค้า
ค่ะ ใช
หยิบจับอะไรมาขายได้ก็ขายอะไรอย่างเงี้ย
่ ถูกต้อง
นะ